ห้า สุดยอดตำนานนักเตะแห่งปืนใหญ่อาร์เซนอล ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาร์เซนอลคือหนึ่งในโคตรทีม แต่หากพูดถึงช่วงเวลาอันเป็นประวัติศาสตร์ และกลายเป็นตำนานของอาร์เซนอลก็คงจะหนีไม่พ้นช่วงเวลาที่ปืนใหญ่ยังมี ห้า ผู้เล่นในตำนานที่โกคิกกำลังนำเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ จะมีใครบ้างไปติดตาม เอียนไลท์ ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับการยกย่องว่ามีจิตวิญญาณแห่งการทำประตูที่ดีเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าจะอยู่ในระยะที่ใกล้ หรือในระยะไหน เอียนไลท์ก็สามารถทำประตูได้ด้วยความเฉียบขาดแม่นยำ นอกจากนี้เขายังเคยนำทัพปืนใหญ่คว้าแชมป์มาได้ถึง สอง ครั้ง พร้อมควบตำแหน่งดาวซันโวให้กับสโมสรมากถึง หก ปีซ้อน โดยทำประตูให้กับอาร์เซนอล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประตู จากการลงสนาม สองร้อยยี่สิบเอ็ด นัด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของปืนใหญ่ที่ครองใจแฟนๆเป็นอย่างมาก ปาทริก วิเอล่า สุดยอดนักเตะที่ได้รับการสถาปนาให้เป็นผู้เล่นกองกลางที่ดีที่สุดของอาร์เซนอล ประกอบกับเทคนิคการเล่นแบบ box to box ลีลาการเล่นที่เรียกได้ว่าหาตัวจับได้ยาก ทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่พาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ถึง สี่ สมัย รวมไปถึงแชมป์ลีกโดยที่ไม่พ่ายแพ้เลยสักนัด ถึงแม้เขาจะทำประตูได้เพียง สามสิบเอ็ด ประตูจากการลงสนาม สามร้อยเจ็ด นัด แต่ถึงกระนั้นหลายคนก็พากันยกย่องเขาให้เป็นผู้เล่นกองกลางที่ดีที่สุดของอาร์เซนอล เดนนิส เบิร์กแคมป์ คงไม่มีสาวกปืนใหญ่คนไหนกล้าปฏิเสธความสุดยอดของสุดยอดนักเตะในตำนานผู้นี้ได้ เพราะหากไม่มีเดนนิส เบิร์กแคมป์ อาร์เซนอลก็ไม่อาจแตะจุดสูงสุดได้ ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปี เดนนิส เบิร์กแคมป์ ทำประตูไปได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตู พร้อมทั้งนำทีมคว้าชัยให้กับปืนใหญ่มากถึง เจ็ด ถ้วย เรียกได้ว่าเป็นที่รักและเป็นที่ไว้วางใจกับอาร์แซน เวนเกอร์ กุนซือผู้คุมทีมในเวลานั้นเป็นอย่างมาก โทนี่ อดัม หนึ่งในผู้เล่นที่อยู่ทีมปืนใหญ่มาอย่างยาวนาน โดยลงเล่นให้กับอาร์เซนอลมากถึง หกร้อยหกสิบเก้า นัด และยังคว้าแชมป์ให้กับทีมมากถึง สิบ ถ้วย อีกทั้งยังได้รับการยกย่องให้เป็นแนวรับที่มีความแข็งแกร่ง โคตรอึด โคตรสู้ บุกแบบไหนก็พร้อมต้าน พร้อมซัดทำประตูทุกรูปแบบ โดยเฉพาะลูกกลางอากาศ ซึ่งถือเป็นลูกถนัดของเฮียโทนี่ อดัมแกเลย เทียรี่ อองลี โคตรเทพตลอดกาลแห่งอาร์เซนอล คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเขาคนนี้เพียงเท่านั้น นอกจากฝีตีน ที่เรียกได้ว่าสุดยอด ไม่มีใครแทนที่ได้ ทุกลูกที่รองเท้าของเทียรี่ อองลี สัมผัสกับฟุตบอลเปรียบเสมือนการถูกจัดวางอย่างบรรจง และมันจะถูกซัดออกไปด้วยความดุดันและเฉียบคม เพราะเหตุนี้จึงทำให้ตลอดระยะเวลาที่เทียรี่ อองลีอยู่กับอาร์เซนอล เขาสามารถทำประตูไปได้มากถึง สองร้อยยี่สิบแปด ประตู โดยทำประตูในพรีเมียร์ลีกเอาไว้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ประตูจากการลงสนาม สองร้อยห้าสิบสี่ นัดใน แปด ฤดูกาล อีกทั้งยังคว้ารางวัลผู้ทำประตูสูงสุด สี่ ฤดูกาล พร้อมควบตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกอีก สอง ฤดูกาล และยังได้รับการบรรจุชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศของพรีเมียร์ลีกอีกด้วย จบลงแล้วครับสำหรับ ห้า สุดยอดนักเตะของทีมอาร์เซนอลที่ Goalkick นำมาฝากในวันนี้ แล้วคุณผู้ชมที่เป็นแฟนปืนใหญ่มีนักเตะคนไหนที่ถือเป็นตำนานสำหรับคุณอีก อย่าลืมคอมเมนต์ให้ Goalkick ได้รับรู้กันหน่อย